วันนี้นะครับ
มาแล้ว
เราก็ กลับมาอยู่กันที่ Left 4 Dead 2 กับแมป The Last Stand ซึ่ง
เย้
มันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อสั้กครู่นี้
โอ
เราไม่พลาด เรารีบจัดมาด้วยความรวดเร็ว ทันใจเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอคอยกันอย่างยาวนานเข้าใจไหมทุกคน
โอ้เย้โอ้
Oh yes,
เย้เย้โอ้
Let's do this!
แกดูยาว
Get to the chopper.
แกดูยาว
ตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นหมดใจสั่นหมดแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้โห นี่รู้สึกสั่นมากเลยเนี่ย
อุ้ย
ตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นนะครับผม
สั่นเลย
โอ้
โอ้
ตายแล้ว
อยู่ตรงไม่หนาวแอร์เนี่ย
เฟซ
หนาวหนาวอยู่
อยากเฟซเหรอครับ
ช่วงนี้นะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนิดนึงนะครับผม FC ทุกคนครับเป็นห่วงนะ
ขนาดเจ้าของช่องยังเอาตัวไม่รอดนะครับ
อ๋อโอเคครับผมตอนนี้นะครับ เราก็ หลังจากที่เราห่างหายกันมานานนะครับท่านผู้ชม เราก็ได้มีโอกาสที่จะกลับมาทำโปรเจกต์ของ Left 4 Dead 2 กันต่อ ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
โอ้ มีศพด้วย ว้าว
น่ากลัวเนี่ยอุ้ย
พี่เป็นใคร พี่เป็นใครเนี่ย โอ้พี่เป็น โซอี้พี่อยากเป็นลุยสแต่คุณเจนเอาไปแล้ว นะ
โอ้ ดูนี่สิ
เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อน
พ่อหนุ่ม
โอเค เช็คเช็ค เสียงใช้ได้
เดี๋ยวนะไม่ต้องมีโค้ชส่งมาช่วยเช็คนะ
งานนี้มันคงจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผม นี่คือคำเปรยของ The Last Stand นะครับ
ใช่ครับเพราะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรเนี่ยไฟล์มีปัญหาคือเหี้ยออกเกมกัน
Well, boys,
พระเจ้า
I guess we're walking.
เฮ้ย
ไม่จริงนะเฮ้ยทำไม
จริงอ่ะ
เฟนซิ่งลอยได้
ว้า เฮ้ย
เฮ้ยเฟนซิ่งลอยได้ ดู
The fuck?
เฮ้ย
น่าจะได้ moment ตัดลง funny moment เลยดูทรงแล้ว
เชี่ย ยังร้อนน่ะ
ลิงจอยมา ลิงจอยมา
เออจอยไปอยู่เอาเจิ้นหายไปไหนใคร
คุณเจนออกจากเกมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เปิด
คือแม่งขึ้น error ว่าไฟล์จ็อกกี้มีปัญหาคืองงว่าอะไรวะปิด mod หมดแล้วนะ
เดี๋ยวดูรอบนี้นะครับ ว่า mod ที่ลบไว้มันจะหายหมดเกลี้ยงหรือไม่
เย้
นะหวังว่ารอบนี้คงจะหายนะ
แล้ว ใช่ครับแต่ผู้เล่นคนหนึ่งแล้วก็หายไปนะ
จะได้ไม่ต้องเข้าออก แล้วก็ <laughs> อีกคนนึงก็หายไปอีกแล้วนะผัดกันหายสนุกจริงๆเลยทีเดียวเชียว โอเคนะครับ
สวัสดีครับเนี่ยแขกรับเชิญของเราครับเจิ้นมันไม่สบายต้องเอาไป
<laughs> อ๋อ
เราสัมภาษณ์เขาหน่อยครับฮัลโหล
เป็นไงบ้างครับคุณเจนครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาในที่อย่างนี้ครับ
ฮัลโหลครับ โอเคครับ
มีคนบอกว่าดีครับ จริงจังใช่ไหมแบบว่า
น่าจะมากสุดของเราอาจจะเป็น50นาที แต่ก็ทันอยู่
ทั้งหมดเลยใช่ไหม หมดทุกด่านเลย
ใช่แต่ปกติแต่เขาเห็นหมดทุกอย่างเลยแต่เขาเห็นเขาเล่นกัน30นาทีนะไลฟ์
เฮ้ยได้อยู่ Riverside Park Picnic Grounds and Swimming Area นะครับเอาละครับ ต่อจากนี้เราก็จะได้เดินทางเอาชีวิตรอดจาก แคมป์ปิกนิกแห่งนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับนี่คือความพร้อมนะครับที่มีคุณภาพ
ต้องตัดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ตัดอีกแล้วแลดูว่าหัวเรื่องนี่มันจะเหมือน funny moment ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่นี่คือ gameplay นะครับเพราะว่าเราจะเล่นแบบเน้นแบบยาวๆแบบเป็นเนื้อเรื่องฮะเราไม่เน้นตัดนะครับผมแต่อาจจะมีตัดอย่างประมาณเนี้ยครับผมก็ต้องตัดแล้วครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันครับ นิ่งเฉย
เฮ้ย
ระวังครับระวังเราต้องอย่าทำร้ายเพื่อนครับ
ใครยิงได้
เอออยู่เดินแล้วเดินแล้วเริ่มนิ่งเฉยแล้ว
เราต้องรอ ฮัลโหลเช็ค Ready for this?
No
<laughs>
เอออันนี้คนจริงแล้วมันตอบเราได้นะ
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะเอ้ยเดี๋ยวนั้นเรา
ครับผี ใน Phasmophobia ก็ตอบได้ เออออกมาเฮ้ยหนีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ผี
เริ่ม
เฮ้ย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 หลบแล้วหลบแล้ว
รอได้เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ไป
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเลือดลดแล้ว
เออ
ไปครับ
เอาในยิงรอบอย่างนี้
โอ้ย
โอ้ยโดน โอ้โหนี่แหละ hunter ของจริง อุ้ย นี่ก็ถือว่านานมากเลยนะครับที่ทางเราไม่ได้แบบ เล่นกันในแบบ original นะครับผมทุกอย่างเลยตอนนี้ครับผมทุกตัวเป็น
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยครับ
original หมด
โอ้สมอง
แหมเห็นแล้วคิดถึงเลย
โอ้ no no โอ้ช่วยผมด้วย
โอ้
คนจะตาย
โอ้ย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 เร็วเข้าเร็วช่วยคุณสมาว
คนน่าจะตาย
ไม่นะคุณสมาว
คนน่าจะตายก่อนเกมเริ่มแล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ยยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
ยิงยากจังวะ
เฮ้ยไอ้นั่นโดนเฮ้ยเดี๋ยวใครโดน
เราจะตายไม่ได้ ถอยทัพแล้วถอยทัพ ผมตั้งหลักก่อน
เล่นยาก เลย
โอ้ย
โอ้ไม่นะ
บ้าชะมัดเลย
คน
ต้องอยู่ที่สูงไว้นะครับผมอยู่ข้างล่างมันอันตรายแล้วมันมืดด้วยนะฮะ
โดนแม็กโดนแม็ก
โอ้ต้องบอกก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เราเล่นกันในแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ ก็เหมือนเพิ่งอัปเดตใหม่จะมาเล่นเคยเล่นแล้วมันก็แปลกๆครับเนี่ย
ใช่ครับผมเราต้องแบบเป็น real time ไปเลยครับผมกับการเล่นในครั้งนี้นะฮะ
เราอัดกันวันไหนครับเนี่ยทำไมดูเหมือนโอ้เร็วมากนะไม่ได้เลทนะ
เราอัดหลังจากที่มันเพิ่งปล่อยแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับคุณสมาว
ใช่ครับ
สุดยอดไปเลยครับทุกอย่าง
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับทุกท่านครับไปวิ่งแล้วครับ
เร็วปะละเร็วปะละ อ๋อไปวิ่งอะไรตรงนั้น น่ะนะมือใหม่นะเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรครับโอ้ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องบินเครื่องบิน
ตื่นตัว
โอ้ทำไมมันแลดูย้อนยุคยังไงก็ไม่รู้นะฮะนี่
ปีแตกแล้วอย่างเงี้ย
ชีแตก
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรครับเสียงอะไร ชอบ sound จริงๆฮะเหมือนมัน mix ออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ย อ้าวนั่นนั่นนะครับนั่นนะครับ
ยิง
Reaper Reaper
ยิงยิง โอ้ชี้มาไปแล้วกู
โอ้ โอ้ยทำไมรู้สึกแป๊บๆเลือดลดขอฮิวก่อนนะผม
เอาเลือดเลือดเลือดตรงนี้มี
ต้องฮิวอะไรละ
คุณเจครับคุณเอ้ย
อะไร Don't let
เหี้ย
ตายตาย
my dead be in vain มันแปลว่าอะไรครับคุณจำฮาว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ซอมบี้เต็มครับเนี่ยช่วยกันหน่อยครับ
<laughs> อ่านชิว โอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน
ไม่ใช่เวลา
เคลียร์ซอมบี้ก่อนดีกว่านะครับ
โอ้ยซอมบี้มันยิงยากขึ้นเว้ยแต่ก่อนนัดเดียวมันเดี้ยงเลย
เออมันยากเลย
อันนี้ปรับระดับอะไรครับเนี่ยคุ
ปัน
ณเจิ้น
ใช่ ปานกลาง
ลิงมันสร้างห้อง
ปานกลางอ่ะอุ้ยทำไมแลดูมันยากๆไงก็ไม่รู้หรือว่าไม่ได้เล่นนานมั้ง
เออ ซอมบี้มัน ตายยาก
ไม่ได้
ไม่มันตายยากจริงนะ
บูเบอร์
ยากจริงว่ะ
หรือมันอาจจะปรับให้มันยากขึ้นก็ได้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับผม
ใช่ครับใครเป็นทีมงานพัฒนาเกมนี้ก็ตอบกันได้นะครับ
เมื่อ แล้ว
แหมเสียอุ้ยมัน
กดไหลย้อนนะพวกเนี้ย
ไม่ค่อยชอบด่านมืดเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นบ้านครับผม
อยู่ไหนวะ
โอ้ยกูเอง อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ย Boomer Boomer อุ้ยมี snipe ด้วย ระวังระวังว้าย
โอ้ยเหี้ย
เรียบ
แตกใส่เต็มหน้าเลย
ร้อยแตกใส่หน้าเลย
โอ้ยระวัง Hunter Hunter เฮ้ย
เบลเบล
โอ้โหทำไมแลดูว่ามันบุกเร็วมากอะ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะแบบมากันเร็วขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยชาร์จชาร์จ
เจอชาร์จยิงแม่งชาร์จเหรอ
โอ้โหมัว
เอ้ยอย่ายิงระเบิด
นัวมาก
มั่วมากครับมั่วมาก
ตักโยกขอ
อย่ายิงเอ้า
อ้าวอะไรครับเนี่ย
โดนชุดเด็ดค่ะ
เฮ้ยปกติลูกซองนัดเดียวมันเดี้ยงเลยนะ
ก็ใช่อะดิมันน่าจะยากขึ้นแล้วแหละเนี่ย
โอ้ย เราต้องทำเหมือนทำให้มันยากขึ้นกว่าเดิมนะตอนนี้ พระเจ้า มันมองอะไรไม่ค่อยชัดแต่มันมืดมากเลยให้ตายสิ
ตอนนี้สงสัยว่า เรากากเองหรือว่ามันยากขึ้นวะเนี่ย
นั่นน่ะสิเนี่ย
ไม่เอานะกูค่อนข้างมั่นใจใน skill FPS กูเลยนะ
มันน่าจะปรับให้
ระดับนี้แล้วไฟอ้าว ไฟโฮ
ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวัง
เอ้ยเชี่ยใครปา molotov
โมโต
โอ้กูติดไฟโอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว
เร็ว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 
ลิงลิงลิงตายตายตายลิงลิงตาย
คุณทิ้งไว้ผมคนสุดท้ายคุณทิ้งพวกเราคนสุดท้าย
โอ้ตายแล้วสงสารคุณซัมเฮาเราต้องช่วยครับผม เราต้องฮิวแล้วอย่างนี้โอเอขวัญเอ้ยขวัญมา
เออแต่คนแคสแต่คนเจ้าของช่องคนฮิวคอตัวเองนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องนี้สบายไม่ต้องห่วงไหว
หลังหมา
แต่แล้วเขาจะมีไออ่ะ
จบเกมแน่นอน
หมามาเป็นไร
จบเกมมือคอพังแน่นอน
คอพังว้าว
หนัง
ทำไมนะมันรู้สึกว่ามัน มีอุปสรรคเยอะกว่าแต่ก่อนยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมฮะ
โอ้ยชัด
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยล้ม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  โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย
โอ้ยอะไร
จบ มันมาบ่อยมาก โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับผมมั่วไปหมดแล้ว
โอ้ย ไม่ได้แล้วกูว่ากูไม่ได้ตายจากซอมบี้แล้ว กูตายจากเพื่อนยิงเลย
ตายกันเองเนี่ย
ดูสิดูเลือดสิโอ้เฮ้ยเฮียโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ถอยก่อน
อะไร ไม่รู้ โอ้ถอยถอย
ถอยก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว ระวังนะอย่าไปยุ่งกับมัน
เอาเดี๋ยวพี่หนีไปก่อนไหม
เดี๋ยวเอาคุณเจ็ดเร็วเข้ามันจะทำคุณเจ็ด
ไอ้โง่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 
มันจะทำอะไรคุณเจ็ด
กระจอกกระจอกกระจอกอ่ะ
โอ้โหดูมันไล่ไล่ไล่
กระจอกกระจอกวิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมแค่นี้
นี่แล้วคุณเจน นี่มัน
วิ่งได้ไหมแค่นี้
ตายเออเฮ้ยวิทย์ยังพอฆ่าง่ายอยู่ดีแล้ว
กระจอก
เออทำไมมันง่ายกว่าซอมบี้ปกติวะ
เออคิดอย่างนั้นนะ
ซอมบี้ปกติมันจำนวน
แปลกดีเหมือนกัน
ไม่ดีครับ
โอเค โอ้ขอบคุณมาก จื้อเขาให้
ไม่มีอะไรเลยในนี้ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมีคนควรเลยวะ
สำรวจ
โอเคครับเพื่อ Molotov เฮ้ยนี่ไงพี่เอานี่พี่ตรงนี้มียาอยู่
โอ้ เอ้ยไหนอ้าว
ตรงนี้
ตามผิดคน
ตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อนั่นเหรอ
เออมียาอยู่
โอ้ยดีเลยดีเลยโอ้ กำลังต้องการยาอยู่พอดีช่วยคุ้มกันด้วย
ปืนก่อน เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 คุมกันกูก่อนคุมกันกูก่อนไอ้อ้อ
เดี๋ยว เอาคุณเจน <laughs> ช่วยเอา
ไม่ใช่เจนด้วยซัมฮาวด้วย
ตายแล้วตายแล้วต้องอยู่แยกกันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยโอ้ยเหี้ยหัน นั่น
เฮ้ยเอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่
โอ้ยมัน ต้องอยู่รวมกันไว้นี่เนี่ย
ชุลมุนชุลมุนชุลมุนสุดๆจ็อกกี้จ็อกกี้
<laughs> โอ้ยเอานั่นทำไมมันมากันไหวเหลือเกินในพวกนี้เอ้ย
มันมาเป็น
ท้าทายมาก
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเลือดกู
มาเอ้ย ไฟครับ
แล้วจะปาทำไมครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยมั่วนัวหมดแล้ว
โอ้
จักอะไรเป็นอะไร
ร้อนร้อนร้อนค่อนข้างร้อนนะ
อ่ะเราน่าจะไปกันได้แล้วไป
เฮ้ยผิงไฟผิงไฟ ผิงไฟผิงไฟหนาวหนาวหนาว
มึงไปผิงคนเดียวไอ้เหี้ยกูเจ็บมากเลยตอนเนี้ย
หนาว หนาวหนาวหนาว ไปครับเราต้องหาทางไปกันแล้ว
เออ เฮ้ย
กูได้เป็น
มันจะยิงไอ้เหี้ยอะ
โอเค
ดิเซอร์ได้ก็มาของกู
โอเคครับ
แหมรู้สึก
คิดว่ารวยกระสุนมากเลยไงครับเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นอะไรอ่ะเราต้องไปกด
ข้างในนี้มี
เตรียมตัวปะทะกับฝูงซอมบี้
AK ข้างในมี AK
เฮ้ยเค เอาไอเคมา
ยังไง
แล้วข้างในนี้เอ้ย
พวกมันมาแล้วต้อง
ลองไปเอา
หาจุดปั๊ม
ข้างบนข้างบนข้างบนนี้ก็ได้
ข้างบน ช็อตกัน โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่เราก็แค่แคมป์อยู่ในบ้านนี้ก็
โอ้ข้างบนนี่กูโดนนะเนี่ยโอ้ยเหี้ยแล้ว
ข้างบน มัน จะได้ไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยใครโดนเนี่ย
บ๊ายบายครับขอบคุณที่
รีบไปช่วยเร็ว ไป
กำลังไปครับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับ
มาแล้ว
ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
ไปช่วยแล้ว
เจ็บไหมครับคุณตำพาวเจ็บไหมครับ
ลุกขึ้น อ้าว เรียบร้อยครับ
ตายว่ะขอเอเคหลากัน
คุณทิ้งผมอะครับ
เอ้ยต้องหาจุดปั๊มละ
ไอ้สัตว์เจุดมันก็อยู่ตรงบ้านนี่แหละจุดปั๊มมันมีหมด
ไม่ได้ละอยู่อย่างงี้อันตราย ไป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 
ไปเปิด generator ให้หมด
อ๋อโอ เค
เฮ้ยกูโดนซาเวจกูโดนซาเวจช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ยกูว่าพังมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วครับเนี่ย
โอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้
ไม่น่ายิงเล่นกันเลยตอนแรกเลย
เออพ่อมึงกัดกูตายเลยอย่างเงี้ย
เสียเลือดฟรีเสียเลือดฟรี โอ้โห เดินแทบไม่ไปอะดูดิ ไปเปิด
ไปไปไป เดินเดินไปหา generator
โอ้ยโอ้โหช้าเลยโอ้ตายแล้วจะรอดไหมวะเนี่ยโอ้ปิดเดี๋ยวไปเปิดเครื่องก่อนนะครับ
เออไอ้นู่นคนนู้นใครอ่ะเอ้ย
Charger
โอ้กลัวตัวแล้วไม่รอดแล้ว
เรียบร้อย เห็นแววแล้ว
กู stand alone ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
I walk alone I walk alone นะ
<laughs>
เฮ้ยระหว่างที่ช่วยฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นตายนะ
ไปเร็วไปช่วยเร็ว
เอ้ยไม่มีทางไม่มีทางพี่
โอ้โหไม่รอด
มึงจะดึงกลับทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้าเจ้ย
อะ โอ้ บ้าเอ้ย
พี่มานี่มีฮิวมีฮิวมีฮิว
พูดแล้วกูไม่ได้กากเกมมันโหดเองข้างหลังเฮ้ย
ไม่คิด ว่ามันจะ
โค้ดไปโค้ด
ขนาดเนี้ยมันจัดหนักจริงๆอ่ะไปเร็วๆลูก
หลังเพียบเลย
ไปเอาตรงนี้ง่ายสุด
อ่ะ
อุ้ยหลังมาเป็นร้อย
แล้ว
พิวซิว
เลยยิงก่อนไหม
เอาตรงนี้ให้หมดก่อนอีเอาเลยเอาเลย
ยิงก่อนไหมหลังมาเป็นร้อยเลย
เนี่ยเอาเปิดตรงนี้ก่อนมาเอาตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอ้ยจุดสาม
แล้วยังไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ทางเดียวทางเดียวเอาเป็นทางเดียวให้มันวิ่งมาเลย
ไปตรงจุดเลย
ไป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 กู
ไปรอเลยไปรอเลย
ไปเหรอ มันร้อยตรงไหนวะกูเห็นแค่10เลย
แล้วมึงหมดแล้ว
เอ้ยมัน
ความรู้สองไอ้ลิง
นู่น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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ใช่ฝั่งนี้หรอ
มาแล้ว
ไม่
อ้าว
ต้องเดี๋ยวมันไม่ต้องเดี๋ยวมันคงมีให้กดเพิ่มแหละ
ยังไงอะ มัน อ๋อ
จริงๆกูจริงผม test นิดนึงละ ใช้เวลาเสี้ยววิก่อนที่เกมปล่อยมาเราจะเล่นนะผม
มัน
test มาหนึ่งรอบ
โอเคครับ
เล่นถึงประมาณเนี้ย
แล้วไงต่อ
ไอ้ตัว รอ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 
ตายยังไงล่ะ
ต้องรออีกแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรอะ
รอไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
ออกมา
เจ็บโอ้ยแรงจัง
มันปรับแรงขึ้นหมดเลยนะ
นั่นน่ะดิ
โอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมาก
เอากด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 
เจ็บ
กดกดกดกระโดดดีกระโดดดี
กดกดกด ไปได้ใช่ไหม
เอาไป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 
โอเค
เสียงจ๊อกเสียงจ๊อก
ออกจากที่นี่กันสักทีโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดกันซะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ยังเหลือต่อนะ ยังเหลือต่อนะ
โอ้ ย เร็วเร็ว
เอาตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน
เร็ว ไปว้า โอ้โหเล่นจะกูลอยถึงนี่เลย เฮ้ย
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พระเจ้าพระเจ้าสวัสดีครับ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 เอาติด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 ชิบหายโอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่
โอ้ย ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ผมรู้สมการแล้วเว้ยพี่ถ้าถึงตรงนี้ใช่ไหมเราอย่าเพิ่งลงไปรอยิงก่อน
น่าจะมันจะไม่ออกมาเว้ย ตอนที่กู test เมื่อกี้มันจะไม่ออกมาคือมันจะมี wave แรกเป็นพวกนี้นิดนึงนิดนึงก่อนแต่ทีเนี้ยพอมึงเดินเข้าไปแล้วจะมี Charger ออกมาตัวหนึ่งคือแบบ
อื
เออใช่เมื่อกี้กูเจอชาร์จโอ้โหโคตรยากเลยว่ะ
ม
มันจะมาเป็นตัวแบบแล้วมันจะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เหมือนจะหินระเบิดอะแล้วมันถล่มมาทีนี้มันจะมีซอมบี้ออกมาเต็มเลยตรงนั้นอะข้างในหุบเขาตรงนั้นอะ ไอ้ตรงนี้แค่น้ำจิ้มเลยหรือมันมาก่อนนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมกูเล่นคนเดียวแล้วมันดูง่ายกว่าวะไม่จริง
<laughs> มันเล่นหลายคน
ว่าง่ายมาก เล่นหลายคนมันเลยเพิ่มจำนวนอะ เนี่ยไม่แฟร์เลย
ไม่แฟนนะ
มันเพิ่มจำนวน
ไม่ฟันเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยคุณนะ
เอ๊ะไม่มี
ไปไปไปยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ย
ไปเลยฝ่าไปเลยฝ่าไปเลย
สนองสนองนี้ผมหน่อยสนองนี้ผมหน่อย
ไม่รู้ผมพูดถึงใคร
ครั้งนี้เราจะไม่ทำเฟลนะท่านผู้ชมฮะ เราต้องทำให้ได้
ไม่ถ้าเรา fail ก็ออกสร้างเซิร์ฟใหม่ครับแล้วก็ปรับมันง่าย
<laughs> ปรับให้มันง่ายแค่นั้น
นะ
บางทีก็มันก็ยากจริงๆแหละครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่
เฮ้ยซอมบี้มัน เฮ้ยปกติหนึ่งนัด
โอ้โหดูมันแห่มาดิ
ตัวเว้ยอันนี้แม่ง หมดแม็กหนึ่งอ่ะหนึ่งตัวโอ้ my god
โอ้ยพ่นเสลดใส่ด้วย
คือโคตรเสลดว่ะ
ไอตัว
เออไอ้เหี้ยกระโดดกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วโอเค
เดินไอตัวคานอ่ะ โอ้ดูโอ้ยบูม แตก มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
โหลดแม็กโหลดแม็กโหลดแม็ก
อยู่ไหนอะ
ได้ยินเสียงสมอง
โอ้ยมาเต็มแล้วพี่
โอ้เยอะเยอะเยอะจริงมองอะไรแทบไม่เห็นเลยมืด
เดี๋ยวเคลียร์แล้ว
มืดมัวมาก What the hell ว่ามันพ่นเสลดใส่พี่อ่ะ
ใช่น่าจะมีแบบ
น่าเกลียดชะมัด ยี่
ใช่ไหม
อย่าแหยงจังเลยอะใช่ไหม ไปครับ
น่าเกลียดว่ะ
ช่องเราเป็นช่องโฮโลไลฟ์ไปแล้ว
โอ้ เยี่ยมเลยเฮ้ยพี่เสีย
เฮ้ยทำไมเครื่องบินไม่อยู่แล้ว
เครื่องบินมันไปแล้วตะกี้เนี่ย
อ้าวใคร ไปแล้วใช่ไหม
มันไปก่อน เรามาช้าไป
เฮ้ยไม่รอนะ
เฮ้ยพ่อมึง Desert Eagle ยิงหัวไม่ระเบิด
โอ้ย Spit แล้วอย่างนี้
อุ้ยปิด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 โอ้
รอบนี้ Spit
ไปโจ๊กโจ๊กข้างล่างโจ๊กโจ๊กข้างล่างระวังด้วย
จ็
โอ้ยเจ็บ
อกเกอร์เหรอ
โจ๊กโจ๊กโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้พระเจ้า
โจ๊กโคชมพูเปล่า
อาร์เทอร์เฟกกูต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยพูดจริง
เดี๋ยวต้องอ๋อ
ครับ เออมึงฮิวอ่ะไหมเฮียตังไอ้ตัง
เฮ้ยบูมเรียบร้อย
กลับมามีอัมมี
อย่าไปยิงโดนรถเชียนะข้างหน้าน่ะ
ลงแล้วลงยัง
อย่ามือลั่นกันนะ ไปครับ
สามสองหนึ่งโอ้เดี๋ยวคนที่ยิงอ่ะมันจะเป็นคนข้างหน้าเนี่ยที่เดินข้างหน้า
คุณเจนครับคุณเจนครับ
ที่เอ้ย
ระวัง เฮ้ยคุณเจนอย่
เฮ้ยโอเค เกือบ
เอ๊ะ
าไม่เอาไม่เอาไม่เอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน แหมคุณเจนนี่ดื้อจริงๆเลยทีเดียวเชียว
ถือไว้ก่อน ใช่
เฮ้ยเหี้ย เออมีของดี
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
ยิง let's go มันต้องตายเลยล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
มันต้องตายได้แล้ว
เฮ้ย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 มันไม่ยอม
เฮ้ยมันเอากู
ตายดิวะ
มันไม่
มันเอากู
ไม่ตายวะตายโอ้โหไฟไหม้ด้วย
รับที รอก่อนรอก่อนรอที่มันฝ่าไปไม่ได้
นี่มึงเดินฝั่งมึงเดินฝั่งนี้ได้
อ้อมได้ด้วย
ไม่เอาร้อน
ไปครับ เนี่ยครับถ้าเล่นเดี๋ยวจริงจังก็มาเร็วหน่อยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยยิงหัวแล้วหัวไม่ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้โหไม่ต้อง เอ้ข้างหน้าเคลียร์ไม่มีตัวอะไร
ใช่เหรอมันมาข้างหลังเองนี่แหละ
แต่ละรอบ
เอาไม่อยู่
มันไม่มาข้างหน้าแล้ว
โอ้ยนั่นนั่นนั่นโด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 นแล้วโดนแล้วมันก็ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเยอะเยอะ
ต้องเดินหน้าอย่างเดียวอะถอยไม่ได้ ไปครับ
เฮ้ยกลัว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 
Let's do it
โอ้ยโอ้ยมอสพิกกันใหญ่เออยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ต้องยิงสองทีเลย ขนาดสไนนะครับเนี่ย
มึงจะยิงพบ
แปลกอ่ะ แปลกอ่ะปกติมันหนึ่งนัดตายเว้ยแต่มัน
ข้างหน้าข้างหน้ามียาข้างหน้า ไอ้ตังมึงฮิวไหมหรือมึงไม่มีแล้ว
หิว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 หนักๆเลยจะมีพวก maximum armor วิ่งมากระทืบเรา
ขอไปเก็บยาก่อนข้างหน้า
อย่าไปคนเดียว
เออน่า AK กูไอ้เหี้ยแต่มันชอบร้ายไม่เหรอดึง คราวที่คราวก่อนถือแล้วก็ตายห่าเลย
นั่นไง เตรียมตัว
คุณไม่ปรึกษาอะไรเลยครับนะ
เฮ้ยเรา
<laughs>
อุดอู้อยู่ในห้องนี้ได้
คอมเมนต์อย่างเดียวเลยนะเราอ่ะ
รีบจริงๆเลย ว่าที่สุด
ท่านผู้เจริญครับมันรีบกันไปครับท่านผู้เจริญมันเยอะเกินไปแล้ว
<laughs>
อู้อล็อตอล็อตไอ้เหี้ย
จริง ลองอยู่แต่
เฮ้ยเราแคมป์อยู่ในห้องนี้ไทย
เราก็ต้องออกไป โอ้โหเหี้ย
เราเคลียร์ตรงนี้ก่อน แต่ตอนนี้เราต้อง stick กันไหม stick together กันนะครับนะ
เอ
ทุกท่าน
วมี
ได้หนึ่งจุดแล้ว
เดี๋ยวกลัว
เออกูช่วยมึงอยู่กูช่วย
ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน ต้องไปด้วยกัน
ประเทศไทยจะชนะไปด้วยกันนะครับ
<laughs> เราจะชนะไปด้วยกัน
ปิด
จุดสองแล้ว
ติดสเปซติโอ้กูจะตายกูจะตายเฮ้ย
เรียบร้อย
ยิงกูยิงเอง
เคลียร์ด้านหลังเคลียร์ด้านหลัง โอเค
Together ไอ้น้อง
โอ้มันหนักมากเลย โอ้โห
เฮ้ยให้เวลากูฮิวก่อน
โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
กูเองกูเนี่ย
โอ้ยมึงยิงกูทำไมโอ้ยระวังนะมึงอย่ายิงโดนกูมัน
นี่ใครนี่ใคร เจนแม่งสายเมเลเนี่ย
โอ้ยกูจะ โดนไหมเนี่ย
จุดสามเคลียร์
รอผมด้วย
พี่หมอ
รอผมด้วย
เกมเร็ว บุกฝ่าไปเลย
เราก็แคมป์
โอ้ยโอ้ย
กัน
นี่นี่
ได้นี่หว่า
นี่ โอ้โหไกลกะ
เนี่ยเราก็แคมป์กันอยู่ได้
นี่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  โอ้โห ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งเร็วเร็วเร็วเกรเป็นเพียว
เฮ้ย
ยิงกูช่วยเองกูช่วยเองกูช่วยเอง
ระวังนะระวังนะปิดปิด
ไป
เอ้ยฉาก
ช่วยตัวเอง
โอเคเรียบร้อยแล้วเคลียร์4จุด รวมกลุ่ม
Charger เมากู Charger เมากูไอ้สัส
โอ้ยโอ้เย่
ข้างบนนี้
ข้างบนไหนอะ
ข้างบนตึกเนี่ย
บนตึกเนี่ย
บนตึกเนี่ยแคมป์
กูก็โดน Charger ต่อยลงมาตั้งแต่รอบเดียวแล้วตายห่า
ล่วง
Molotov อยู่นี่เอาไปฆ่า
ไม่แจ๋วอ่ะ
แทน
ดูฆ่าตัวตายอะ
ฆ่าตัวตายสนองนิด
ไม่เอาสิ
ขอโทษครับ อย่าอารมณ์ระเบิดนะ แล้วใครเป็นปลายไอ้บอมวะ
<laughs> ติดกับ2 ตัวครับ
สองตัวเอาไปบอม
อ้าวต้อง
เดี๋ยวลงไปก่อนเองลงไปก่อนเอง
คุ้มค่ามากข้างหลังมาแล้วเลย
คุ้มกูเดี๋ยวกดเอง
<laughs>
ไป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 หรือเรารอยิงไหม
เอ้ย รอเอ้ยเดี๋ยวนะ
รอยิงรอยิงรอยิง พ่อมึงมาเป็นฝูงเลยพ่อมาลุมกูเนี่ยช่วยกูด้วย
โอ้โหมันล้อมอ่ะมันล้อมเลย
ต้องรอยิงว่ะ
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้โหวิทเสียงวิทมาแต่ไกลเลยอ่ะอย่าบอกนะ
วิท
เอาเลยครับ
ว่ามันดักอยู่ข้างหน้าเนี่ย
น่าจะใช่
แล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ยพี่เราก็อยู่บนคอนเทนเนอร์แล้วก็ยิง
คราวที่แล้ว คราวที่แล้ว ผมก็เจอไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจหมด้
โอ ยข้างล่างใต้ตีนใต้ฝา
ไหน
เฮ้ยแล้วใครดันกู
เอาแล้ว มันไล่พี่ว้ายว้าย
แล้วผมได้ยิน
โหมันตะกุยใหญ่เลย
เฮ้ย ไป
ดวงสวยจริงๆโอ้ยมันรู้สึกเจ็บคอ
อุ้ยตะโกนขนาดนั้นเจ็บคอก็บ้าแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอไปดูดิพี่ ปรับไมค์ไว้ยังไง
พี่เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปรับไม่ทันแล้ว
ใครฮิวกูใครฮิวกู
อ๋อโอเคปรับไม่ได้อยู่
พี่
ใครฮิวกูขอบคุณครับ
ผมปกป้องพี่หมอที่ยัดแม่เขาจะตายหา
เอ้ยดูด้วยเอ้ยจอดำ โอเคครับผมต้องขอไปด้วยเมื่อกี้นี้ที่ภาพมันตัดไปนะครับผมก็เนื่องจากว่าตะกี้ภาพหน้าจอแล้วโปรแกรมแฟบมันหยุดอัดไปเองนะครับผมก็เดี๋ยว เล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเราเจออะไรมาบ้างตะกี้นี้หลังจากที่เราเดินผ่านมาจากจุดเมื่อกี้นี้ที่ผมโดนวิชจัดการนะครับเราก็เจอเครื่องบินตกนะครับด้านบนนู่นนะครับซึ่งไม่มีผู้รอดชีวิตแต่อย่างใดนะครับผมมันเป็นเรื่องที่แปลกมากและเป็นเรื่องที่ปริศนาเหลือเกินทำไมถึงไม่มีผู้รอดชีวิตเลยให้ตายสิ
ต้องเล่าเลย
แล้วจากนั้นเราก็เดินมาที่นี่ครับนั่นแหละครับแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับโอ้ไม่ รีบไป ตอนนี้รู้สึกว่าเราคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว มันรู้สึกชุลมุนมาก
โอ้ปิดประตูอันหน้ากูอีกปิดประตูอันหน้ากูอีก
รอด้วยเอ้ย
ปิดประตูอันหน้ามันปิดประตูอันหน้ามัน
เฮ้ยปิดประตูอัดหน้ากูด้วย
ปิดประตูอันหน้ามัน
ไม่เอาสิ
ไม่เอาไม่พูด
ไม่ต้องโอ้
เอาละ น่าจะเคลียร์แล้วเดินทางกันต่อเลย โอ้นี่ไปไม่ได้อ่ะ
ยดุจัง ดุจังมึงอะ
ไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ข้างบนหรือเปล่า
คุณมีคนนำเราไปแล้วนะ
โอ้ยพี่
อ๋อ
ฮิวเหลือหาอะไรมันอูเดินช้ามาก
นี่เหรอใครจุดไฟวะเนี่ย
ไม่ใช่ กูเจ็บสนใจกูหน่อย
คลิป ไซต์
เออเดี๋ยวกูก็เจ็บเหมือนกัน
บอกว่าระวังลื่นระวังตกเขาด้วยนะ
กูไม่กลัว
นั่น
ได้มึงตกคนแรกเลย
ทดสอบเขาว้าย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ชิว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 
เขาบอกว่าระวังลื่นเนี่ยไม่ฟังเลย Thanks แบบนะอ่ะนั่นไงเห็นไหม
ดูสารคดีชีวิตคน
<laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะผม อยากลื่นก็ เรามา
เออ safe house โอ
ถึงจุดหมายแล้วโอ้โหนานใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย
้
เฮ้ยเฮ้ย
ใครทำอะไรคุณสมภา
โอ้ my god
ผมทำตัวเองผมทำตัวเองจริงเรื่องจริง
ข้างหลัง เหมือนกูได้ยินเสียง Charger
โอ้ยกว่าจะจบได้นะครับ